ไฟต์นี้ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ปอนด์ ไฟต์ที่สามครับผม อีกสักสองไฟต์น่าจะเต็มแล้วครับ กล้ามเนื้อก็เหมือนคน หนึ่งร้อยสี่สิบห้า มากมากขึ้นครับ พี่ซอลินเขาก็แข็งแรงมากครับ จุดเด่นเขาคือความแข็งแกร่งความอึดครับผม มีโอกาสก็น็อกครับผม เพราะว่าถ้าพี่เขามีโอกาสน็อกผม พี่เขาก็จะน็อกผมเหมือนกันครับ ผมก็รู้อยู่แล้ว ประมาทไม่ได้ครับผม ของมันโดนกันได้ครับ ปลายคางจังๆก็ก็ร่วงหมด